ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมานะครับเนาะก็คือสอนรับของฟรีๆจากกิจกรรมดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับเนาะถามพี่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่ากิจกรรมจะออกมาประมาณไหนกิจกรรมจะเล่นยังไงพี่บอกหน่อยสอนหน่อยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเล่นง่ายได้ง่าย ๆเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับกิจกรรมนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้เล่นยากเลยนะครับเล่นโคตรง่ายเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับหรือว่าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับต้องเล่นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะก็กลัวเตรียมตัวไม่ทันนะครับเนาะกลัวไม่รู้นะครับว่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวล่วงหน้าให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่จะเล่นได้นะครับก็น่าจะถึงวันเสาร์นะครับเนาะแต่วันนี้ถ้าเรารู้ก่อนนะครับเราก็จะได้เปรียบเสมอนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับก็มีการแข่งขันด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนเตรียมดับนะครับเนาะก็มีการรับพระทางปักธงที่ทุกคนรู้กันนะครับวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาแชร์เทคนิคลับๆแล้วกันนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าห้าร้อยกว่าเพชรนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือหลายคนสงสัยนะครับเนาะว่าเราจะสามารถรับในส่วนของชุดตัวนี้ได้อย่างไรนะครับเนาะเราจะสามารถรับในส่วนของท่าทางปักธงนี้ได้อย่างไรนะครับเนาะเราก็อยากได้ในส่วนของกระทะนะครับต้องทำแบบไหนนะครับเนาะเราก็อยากได้ไอวอลอยากได้ซุดนะครับเนาะต้องทำแบบไหนบ้างนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของซุดนะครับเนาะเราก็อยากได้ในส่วนของไอวอลนะครับเนาะอยากได้ในส่วนของ skin ปืนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมจะเริ่มต้นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือมีคลิปหลุดออกมาแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับจะต้องได้เล่นแบบไหนบ้างนะครับเนาะก็คือทุกคนจำกิจกรรม Booyah Pass ได้หรือเปล่านะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมคล้ายๆ กิจกรรม Booyah Pass นั่นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คล้ายๆกันเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเรียกว่าไม่คล้ายดีกว่านะครับเนาะเรียกว่าจะเหมือนกันเลยนะครับทุกคนก็คือแบบว่า คล้ายๆกับกิจกรรม Booyah Pass นั่นเองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็ต้องมีการเก็บโทเค็นนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีการนะครับรับกิจกรรมฟรีๆนะครับโดยการแข่งขันนะครับบางกิจกรรมนะครับเนาะก็คืออาจจะไม่ได้รับนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับแต่จะได้รับในส่วนของการแข่งขันแทนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมก็มีหลายปัจจัยนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราได้เล่นให้เราได้รับนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับพูดแบบนี้ไม่เห็นภาพนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มจากกิจกรรมตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาตัวแรกที่เราจะได้เล่นนะครับก็คือวันที่หกนะครับเนาะเราจะได้เล่นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือจะมีภารกิจรายวันนะครับเนาะหรือว่านี่เลยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้เราได้สะสมดาวนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับแต่ละวันเราจะได้ทำภารกิจสะสมดาวนะครับเนาะแล้วก็มีโทเค็นให้เก็บตาม
กิจ
map นะครับเนาะก็อยู่ใน map ต่างๆนะครับเนาะเราก็สามารถเก็บได้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีตั้งแต่หนึ่งอันนะครับเนาะแล้วก็จนไปกว่าจนจบเกมนะครับเนาะหนึ่งเกมเราสามารถเก็บได้ไม่ถึงยี่สิบดาวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาบวกกับกิจกรรมรายวันนะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลตรงนี้นะครับเนาะก็คือเริ่มตั้งแต่สิบดาวเป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงสองร้อยดาวนะครับเนาะเมื่อเราครบสองร้อยดาวนะครับเราก็จะได้ในส่วนของชุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับเราจะได้อยู่ที่สองร้อยดาวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็จะได้ชุดตัวนี้อยู่ที่สองร้อยดาวเนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือสองร้อยดาวครบเมื่อไหร่นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็มีการทำภารกิจรายวันแล้วก็เก็บโทเค็นตาม map ที่ทุกคนเคยเล่นเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเหมือนกิจกรรมที่ผ่านมานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าคล้ายๆกันกิจกรรมที่ผ่านมาเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะกิจกรรมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับเนาะเพียงแค่เราเล่นทุกวันนะครับเนาะสะสมแต้มไปทุกวันนะครับเราก็จะได้นะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าดาวขึ้นมากที่สุดนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของชุดอื่นๆด้วยหรือว่าของรางวัลอื่นๆด้วยนะครับเนาะและสิ่งที่เปลี่ยนไปในแมปนะครับก็คือหนึ่งเลยเป็นเครื่องบินสองเลยเป็นบอลลูนนะครับเนาะสามเลยเป็นห้องโถนะครับเนาะสี่เลยนะครับเป็นตู้ซื้อปืนนะครับเนาะห้าเลยนะครับจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของมีการเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเก็บดาวไปเรื่อยๆทำภารกิจให้เสร็จไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ จะมีห้า choice นะครับเนาะให้เราได้เล่นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละ choice นะครับสามารถเก็บดาวได้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะเล่นสายไหนนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกระทะแล้วก็ชุดตัวเก่าด้วยนะครับเนาะก็เป็นชุด Booyah Pass นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่ด้วยนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ชุด Booyah Pass ตัวเก่านะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าได้เล่นกันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตนะครับเนาะเข้ามาแจกฟรีๆแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่ามีการเปิดตัวนะครับเนาะแล้วก็มีวิธีการเล่นนะครับชุดตัวนี้เราได้ฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ของที่เราจะได้ฟรีนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดเท่สุดจ้าบเลยนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆที่เราจะได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดจริงๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเป็นการแบบว่าแข่งขันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับแต้มเยอะสุดนะครับหรือว่าถ้าคนไหนนะครับสะสมหรือว่าสังหารได้เยอะสุดนะครับเราก็จะสามารถได้ที่หนึ่งนะครับเนาะเราก็ได้ของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับก็มีทั้งบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะโทเค็นต่างๆนะครับที่แบบว่าสามารถไปสุ่มซุดได้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของการ์ดทองนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของหัวอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับจะสามารถรับท่าทางปักธงไปได้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับกิจกรรมท่าทางปักธงนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมแข่งขันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแข่งขันแบบบุคคลนะครับเนาะตัวนี้นะครับก็คือจะสามารถรับได้นะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็มารีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าจะมีอันไหนนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาบ้างจะมีอันใหม่บ้างหรือว่าจะมีอันเก่าบ้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ โทเค็นนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นเก็บสะสมดาวนะครับก็เตรียมตัวละกันนะครับกิจกรรมจะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมนะครับก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเป็นคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย